ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการค้าวันที่ 12 มกราคม สั่งซื้อคอมพิวเตอร์จำนวน 2 เครื่อง เครื่องละ 18,000 บาท จากบริษัทแอปเปิลจำกัด เราจะเข้ามาที่หน้าโปรแกรมกันเลยนะคะ ค่ะ เราจะเข้าไปที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้า จากนั้นให้เรากดที่ Workflow ค่ะ เราจะเลือกใบสั่งซื้อ PO นะคะ เล่มเอกสาร 0001 ให้เรากดโอเคค่ะ จะเห็นได้ว่ายังไม่มีรายการค้าเกิดขึ้นนะคะ ให้เรากด F3 เพิ่มค่ะ สาเหตุที่ยังไม่มีรายการค้าเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เคยทำการสั่งซื้อมาก่อนนะคะ ค่ะ ต่อไปเลยนะคะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะให้โปรแกรมรันให้ค่ะ เราจะใส่วันที่ 12 01 58 ผู้ขายและรหัสค่ะ ใส่จุดกด Enter ค่ะ ในที่นี้นะคะ ผู้ขายของเราคือบริษัท Apple จำกัดค่ะ ให้กดเลือกค่ะ จากนั้นนะคะ ลงมาที่ช่องรายการสินค้าค่ะ ค่ะ ในกรณีนะคะ ค้นไปขอซื้อนะคะ เราจะยังคงที่ไว้เป็นตัว N เหมือนเดิมนะคะ มาลงมาที่รายการสินค้าค่ะ ในช่องตัว T นะคะ ให้เราใส่เลข 1 ค่ะ เลข 1 ในที่นี้หมายถึงสินค้าสำเร็จรูปนะคะ มาที่คอลัมน์ชื่อสินค้าได้เลยค่ะ ใส่จุดกด Enter ในที่นี้นะคะ เราสั่งซื้อคอมพิวเตอร์นะคะ ให้เรากดที่คำว่าคอมพิวเตอร์ค่ะ แล้วก็กด Enter หรือว่ากดเลือกก็ได้นะคะ จำนวนเครื่องค่ะ 2 เครื่อง ตรงนี้ให้เรากดโอเคได้เลยนะคะ เพราะว่าจำนวนสินค้าเราใส่ถูกต้องแล้วค่ะ เมื่อสักครู่นี้ผิดพลาดนิดหน่อย กดโอเคได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูที่แก้ไขรายละเอียดอื่นๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เรากดเป็นตัว Y นะคะ จะมีระบุรายละเอียดหมายเหตุขึ้นมานะคะ credit term เรายังเป็น0วันเหมือนเดิมค่ะ ส่วนวันที่จะได้รับของนะคะ เราจะใส่วันที่ 18/02/5958 นะคะ 18/01 ค่ะ /58 ลงมาที่ช่อง วันที่ต้องการสินค้านะคะ ก็ยังคงเป็นวันที่ 18/01/58 ค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ หน่วยเงินเราจะไม่ใส่นะคะ จากนั้นกด F10 บันทึกได้เลยค่ะ ในกรณีนี้นะคะ ถ้าเราต้องการพิมพ์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแบบฟอร์มว่าถ้าเราต้องการพิมพ์จะมีแบบฟอร์มเป็นแบบไหนนะคะ กด yes ค่ะ จากนั้นนะคะ กด print ได้เลยค่ะ นี้นะคะจะเป็นหน้าตาของใบสั่งซื้อนะคะ ถ้าเราจะสั่งพิมพ์นะคะ จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จะประกอบด้วยรหัสสินค้ารายละเอียดจำนวน ในที่นี้นะคะจะมี ผู้จำหน่ายที่อยู่นะคะ ที่อยู่ตัวนี้นะคะ เราใส่ไว้ในฐานข้อมูลนะคะ ก็จะมาโชว์ขึ้นที่ใบสั่งซื้อค่ะ เดี๋ยวเราจะกดออกเลยนะคะ จากนั้นนะคะจะมีหน้าต่างใหม่ขึ้นมานะคะ ให้เราบันทึกรายการใหม่ค่ะ ในที่นี้นะคะ เรามีเพียงรายการเดียวค่ะ ให้เรากด Escape ออกได้เลย กด Yes ค่ะ เห็นได้ว่ามีใบสั่งซื้อเพิ่มขึ้นมา1รายการนะคะ วันที่ 12 มกราคมของบริษัท Apple 40,660 บาทค่ะ ถือเป็นการเสร็จสิ้นนะคะ ให้เรากด Escape ออกค่ะ กด Cancel